สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำครับวิธีการ ลองแว่นออนไลน์ครับหลายๆท่านครับไม่ ซื้อของออนไลน์ครับไม่ได้ไปลองด้วยตนเองครับก็อยากจะลองเอ้ยเราใส่แล้วจะเหมาะกับใบหน้าหรือเปล่าครับก่อนอื่นนะครับก็ ต้องรู้รุ่นแว่นก่อนเราจะลองครับสมมติเราต้องการลองรุ่นนี้ครับ อาร์ บี ซี ซี หนึ่งหก ครับเราก็กด Copy ครับมากด Copy ก็ได้ครับสมมติมาดูหน้าที่หน้าเว็บแล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็มาที่ Google ครับ ค้นหาเว็บ Ray-Ban ฮ่องกงครับเพราะว่าทำไมต้องเป็นฮ่องกงเพราะว่า แว่นที่ขายในประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับก็คือที่ฮ่องกงมันจะมีนะ Ray-Ban ฮ่องกงมันจะมีครับแต่ถ้าไม่มีก็ลองไปที่อ่าอเมริกาครับ ยู เอส เอ ครับแต่ว่า ในฮ่องกงเนี่ยใน Ray-Ban Ray-Ban ฮ่องกงเนี่ยจะมีครับ โอเคครับเราค้นปุ๊บเนี่ยเราก็เจอครับ เลื่อนมา อ่ะ Ray-Ban ฮ่องกง Ray-Ban ฮ่องกงก็คลิกครับ ครับนี่มา Ray-Ban ฮ่องกงปุ๊บเนี่ยเราก็ค้นหาครับเรา copy รุ่นแว่นหรือว่าไม่ copy เราหาเลยก็ได้ครับรุ่นแว่นครับอ่า อ่ะก็กดค้นหากด search ครับค้นหา มันจะขึ้นมาให้ครับ ถือว่าเรารุ่นนี้เนี่ยมันก็จะบอกว่ามี New Club Master ก็จะมีทั้งหมดหกสีครับเราคลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอ่า Try on นะครับ Try on นะครับ Try on ก็ อ่าลองแว่นดูด้วยกันนะครับคนดูเราก็เลือกสีเมื่อเราต้องใส่สีไหนครับ เลือก ครับเราจะซื้อสีไหนก็เลือกครับ เสร็จแล้วก็ Try on กด Try on คือลองแว่นนะครับเราลองใส่แว่นนะครับก็ถ้าเล่นจากคอมก็ต้อง โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กก็จะมีกล้องคาเมล่าครับแต่แนะนำให้นำมือถือจะสะดวกสุดกับเล่นมือถือครับก็กด Try on ครับ ถ้ากด Active Camera ครับก็เอามือถือเนี่ยตรงใบหน้าเราครับตรงใบหน้าเราตั้งตรงใบหน้าเราครับพอกด Try on ปุ๊บเนี่ยมันจะขออนุญาตเรา เข้าถึงมือถือครับเข้าถึงมือถือเราก็กดอนุญาตมันก็แว่นตาก็จะเข้าในใบหน้าปุ๊บใบหน้าเราครับ ครับแล้วกดหันซ้ายหันขวาได้หมดครับลองได้หมดถ้าอ่า เราพอใจแล้วไม่ถูกใจอยากเป็นรุ่นก็กดปิดครับกดปิดครับ ครับก็เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ลองใหม่กับกด Try on ใหม่ ก็ Active Camera ใหม่กด Active Camera ใหม่ ครับ นี้มาถึงเลนส์นะครับอยากจะรู้ว่าเลนส์ที่เราจะซื้อเนี่ย เลนส์มันสีอะไรครับเลนส์มันสีอะไรเราก็ถ่ายเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็น Polarized นะครับตัวนี้เป็น Polarized ก็คลิกครับ ครับ รูปจะขึ้นภูเขาตอนนี้คือรูปที่เราไม่เราไม่ได้ใส่แว่นนะครับ เราจะรู้ว่าตอนเราใส่แว่น เราจะเห็นมันสีอะไรครับคลิกอ่ะ กดตรงนี้นะครับ อ่า tap and hold นะกดค้างไว้ครับก็จะขึ้น ถ้าเราเปิดก็ถอดแว่น ถ้าเรากด tap and hold ก็ใส่แว่นครับประมาณนั้น แล้วรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่นเพราะว่ารุ่นนี้อ่า ครับ ก็ทายเลน กดนะครับ tap and hold นะครับก็เป็นสีที่เราใส่แว่นนะครับ ปล่อยก็คือไม่ได้ใส่แว่นถอดแว่นนะครับ กับประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับกับ เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาซื้อแว่นที่ร้านนะครับ ขอบคุณครับ